เห็นยังไงกับคำว่าพระก็ต้องกินต้องใช้ ในรายการโหนกระแสคะไปชมคลิปวิดีโอนี้กันค่ะ
เขาบอกพระก็ต้องกินต้องใช้มีคนส่งมา
โอ้พูดอย่างนี้ก็สึกมาเถอะจะต้องกินต้องใช้ถึงขนาดต้องลงทุนน่ะกินใช้ขนาดไหนล่ะเดินไปตลาดต้องซื้อข้าวกินเหรือไม่พออีกเหรือมีคนให้ข้าวกินสวดมนต์ก็ได้เงินจะต้องกินต้องใช้ขนาดไหนบ้านก็ไม่ต้องเช่าข้าวก็ไม่ต้องซื้อ จะต้องเอารวยขนาดไหนล่ะจะต้องรวยแข่งกับฆราวาสเหรอคะก็ท่านก็รู้อยู่อ่ะท่านไม่ต้องมีหน้าที่อะไรเลยนะพระบวชเข้าไปท่านแค่ไปศึกษาปฏิบัติเอาสิ่งที่ท่านศึกษามามาสอนหน้าที่ของพระมีอย่างเดียวเลยหน้าที่ของสมณะเนี่ยเข้าไปศึกษาปฏิบัติแล้วเอาพุทธธรรมมาสั่งสอนฆราวาส
ดูจบช่วยกันวิพากษ์วิจารณ์ละกันสำหรับคนที่มีทัศนคติหรือ mindset แบบนี้เนาะมันขยะสังคมจริงๆนะคะอาชีพพระคือขอทานค่ะกินแค่ในบาตรเท่านั้น พระมีหน้าที่ตัดกิเลส ไม่ยึดมั่นไม่ถือมั่นไม่อยากได้ไม่อยากมี เป้าหมายของพระคือปรินิพพานค่ะ แต่ถ้าเราไม่อยากไปอยู่ในจุดที่ต้องปรินิพพานเราก็เป็นแค่ฆราวาสเป็นนักปฏิบัติ แต่ถ้าเราไม่อยากเป็นนักปฏิบัติอะไรขนาดนั้นแต่เราแค่อยากใช้ธรรมะในชีวิตประจำวันให้เป็นสุขเราก็เป็นมนุษย์ธรรมดาที่ยึดมั่นในหลักธรรมและมีพระวจนะ นำทาง นำชีวิต เนาะแค่มันง่ายมากเลยอะถ้าคุณคิดว่าคุณจะต้องกินต้องใช้คุณก็ไม่ต้องบวชคุณก็ทำงานเหมือนคนปกติ ถ้าคุณคิดว่าคุณจะบวชคุณก็ต้องตัดกิเลสให้ได้มันแค่นี้เองนะคะคนน่ะแต่ถ้ามันคิดแค่นี้ไม่ได้อะ เฮ้ยตัวอะไร คิดเห็นยังไงกับคำที่พูดว่าพระต้องกินต้องใช้ทุกวันเนี้ยพระเนี่ย โอ้โห มันไปวัดเนี่ยดิฉันเป็นคนไม่เข้าวัดนะ มันไม่มีอะไรที่ให้รู้สึกว่าเข้าไปแล้วรู้สึกดีเลย แล้วบางทีเข้าไปแล้วมีความรู้สึกว่าเฮียตัวอะไรวะเงี้ยวัดเป็นสิ่งเดียวที่รู้สึกดีนะถ้าพูดถึงวัดนะตอนเนี้ยคือเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวจรที่เวลามนุษย์ญาติโยมไปทิ้ง เออพระพระบางท่านบางรูปเนี่ยท่านก็มีจิตเมตตาดูแลสัตว์จรแมวจร รับบิณฑบาตมาก็เอาไปให้หมาแมวเนี่ยรู้สึกว่าวัดมีประโยชน์แค่เรื่องนี้เรื่องเดียวจริงๆทุกวันเนี้ย ถ้าจะให้ไปฟังธรรมในวัดเนี่ย ต้องหาวัดดีๆอะค่ะเพราะบางทีคนเทศอะ มันยังไม่เข้าใจหลักธรรมที่มันพูดเลย ดิฉันจะบอกว่าหนังสือสักเล่มนึงนะคะอุ้ยหนังสืออยู่ข้างหลังหนังสือสักเล่มนึงเนี่ยค่ะอ่านมาเหมือนกันนะคะแต่ตีความหมายหรือเอามาใช้ได้ต่างกันมนุษย์บางคนเนี่ยอ่านแค่ประโยคเดียวเขานำมาเปลี่ยนแปลงชีวิตเปลี่ยนแปลงรายได้ได้เลยนะคะแต่บางคนเนี่ยอ่านจบทั้งเล่มอ่านเป็นร้อยเล่มแต่ไม่สามารถเอาความรู้ในหนังสือนั้นๆมาใช้ให้ชีวิตดีขึ้นนะคะมันเหมือนกันถ้าคุณจะไปหาพระสงฆ์สักรูปหนึ่งที่ท่องพระวจนะได้อย่างแม่นยำแต่ไม่ได้เข้าใจแตกฉานลึกซึ้ง คำพูดเหล่านั้นที่เขาเทศมาเปล่าประโยชน์อะค่ะแต่ถ้าคุณไปเจอใครสักคนที่มีประสบการณ์ตรง และสอดคล้องกับพระวจนะคุณจะรู้ได้เลยว่าหลักธรรมนั้นอะคือความจริงที่คุณนำมาใช้ได้ง่ายๆเหมือนอาจารย์เบียร์คุณถึงชอบทำคลิปอาจารย์เบียร์แล้วก็ แพรรี่ไพรวัลย์เพราะอะไรปะมันเป็นธรรมะที่ใช้งานง่ายมากนะคะก็ตามนั้นแหละเนาะวันนี้คุณคิดเห็นอย่างไรกับการที่มีคนคอมเมนต์ไปในรายการโหนกระแสว่าพระก็ต้องกินต้องใช้อย่างเงี้ยค่ะลองช่วยกันตีตีแผ่แล้ววิพากษ์วิจารณ์ดูว่าอีคนเม้นต์น่ะและบางทีเราจะเม้นอะไรอ่ะคุณคอมเมนต์มันไม่ได้บอกถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในในรายการหรือคุณมาเม้นวิพากษ์วิจารณ์ครูมันไม่ได้บอกว่าครูเป็นในสิ่งที่คุณเม้นนะคะมันบอกถึงคนเม้นอะเม้นในสิ่งที่เป็น คนเม้นจะเม้นในสิ่งที่เป็นนิสัยอันเป็นสันดานนะคะครูเป็นคนนิสัยแบบเนี้ยสันดานครูเป็นอย่างเงี้ยครูก็เลยพูดออกมาแบบนี้นะคะคนเม้นก็จะเม้นตามนิสัยอันเป็นสันดานของตัวเองเช่นกันเพราะฉะนั้นคอมเมนต์ตาม จิตวิทยาเนี่ยนะคะถ้าเราอิงจิตวิทยามนุษย์เนี่ยค่ะเราจะสังเกตเห็นได้เลยว่าเราจะเม้นจะคิดจะพูดจะว่าจะปฏิบัติอะไรก็ตามตามสิ่งที่เราเป็นแล้วเราพยายามดึงคนอื่นมาเป็นเหมือนเรานะคะ และสำคัญมากๆเลยวันนี้เวลาคุณเม้นอะไรคนที่มีความตื่นรู้มีปัญญาเขาไม่ได้มองว่าคุณว่าฉันว่าอะไรนะคะแต่เขาจะมองว่าคุณน่ะเม้นมาได้ยังไงมันบอกถึงตัวคุณและอีกอย่างหนึ่งนะเราจะไม่รู้สึกเจ็บกับคำพูดใครเลยถ้าเราไม่เป็นสิ่งนั้นบางครั้งเราอาจจะเป็นอยู่ลึกๆแล้วเราไม่รู้ตัวเองเราเลยรู้สึกโกรธเกลียดเจ็บและก็โมโหขึ้นมาทั้งที่เราไม่รู้จักกันเพราะว่าเราเป็นอยู่ลึกๆคำพูดบางคำพูดของดิฉันของใครอีกหลายๆคนมันไปจี้จุดในสิ่งที่คุณเป็นและคุณไม่รู้ตัวก็ได้เลยทำให้คุณเกิดอาการโมโห โกรธอยากจะด่ามันกลับอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เป็นนะเราจะไม่รู้สึกถูกไหมจริงไม่จริงลองคอมเมนต์ดูนะคะถ้าใครชอบเนื้อหาสาระนี้ก็ฝากคอมเมนต์ติดตามขอบคุณของขวัญทุกชิ้นขอบคุณทุกมือที่แชร์ให้ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คอนเทนต์หน้าค่ะ